สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ Ployperty จาก Prop Helpers ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่คู่ใจคุณพาทุกคนมาที่
Vincente สุขุมวิท สี่สิบเก้า ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเรียกว่า Exclusive สุดๆ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีแค่ สามสิบห้า ยูนิตเท่านั้นค่ะ โดยขนาดห้องเริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตรขึ้นไป ดังนั้นถือว่าเป็นการคัดเกรดผู้อยู่อาศัยเป็นอย่างดีเลยค่ะ เนื่องจากเป็นซอยสุขุมวิทฝั่งเลขคี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถลัดเลาะออกทางเพชรบุรีได้นะคะไปแอร์พอร์ตลิงก์ทางมักกะสันก็สะดวกพระรามเก้าก็ไม่ยากเลย จะวิ่งออกทางเอกมัย ออกเพชรบุรี หรือว่าออกอโศกทองหล่อ ก็สะดวกสบายค่ะ เป็น condo ที่ให้ feeling เหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยล่ะค่ะ แน่นอนค่ะ ขึ้นชื่อว่าทองหล่อแล้วนะคะ อุดมสมบูรณ์สุดๆ ทั้งร้านอาหารนานาชาตินะคะ โรงพยาบาลอย่างสมิติเวช โรงเรียนนานาชาติ หรือว่ามหาลัยชื่อดังอย่างมกรุงเทพและมสวค่ะ จากตรงนี้นะคะไป Emporium Emquatier แค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ หรือจะไป BTS ทองหล่อก็แค่ไม่กี่นาทีค่ะ และยูนิตนี้นะคะเป็นรูปแบบหนึ่งห้องนอนค่ะ ฟังก์ชันครบครัน มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ที่นี่เนี่ยไม่ได้เน้นส่วนกลางนะคะ บอกตามตรงว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบอยู่ในห้องพักของตัวเองค่ะ อยากอยู่ในเมือง อยู่ใจกลางทองหล่อ แต่ได้ฟีลลิ่งเหมือนอยู่บ้านค่ะ แปลนห้องถูกแบ่งอย่างลงตัวค่ะ ให้น้ำหนักทั้งห้อง Living Room และ Master Bedroom อย่างละเท่าๆกันเลยค่ะ ในส่วนของ Living Room มีส่วนของรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อกับเคาน์เตอร์ครัวค่ะ วางได้สี่ที่นั่งเลยนะคะ จะใช้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ ในห้องนอนติดระเบียงด้วยเช่นกันนะคะ ตกแต่งเนี่ยเหมือนกับโรงแรมห้าดาวเลยทีเดียวนะคะ ยูนิตนี้ครัวมี built-in เป็นรูปตัว U ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันครบครันมากนะคะ ทั้งเตาอบ เตาไฟฟ้า เครื่องซักผ้า อ่างล้างจานค่ะ มีช่องเจาะเชื่อมต่อไปที่ส่วนของโต๊ะทานข้าวด้วยนะคะ และส่วนของเคาน์เตอร์ที่เห็นเป็นสีเหลืองนะคะ นั่นคือแสงไฟนะคะที่เรืองออกมานะคะ จากวัสดุโปร่งแสงของจริงนี่สวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำใหญ่มากนะคะ มี shower box มีส่วนของสุขภัณฑ์ กระจกบานใหญ่นะคะ มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ อยู่ในห้องน้ำสามารถเข้าออกได้ทั้งทาง Living Room แล้วก็ห้อง Master Bedroom ค่ะ ส่วนกลางที่ชั้นดาดฟ้านะคะ มีสระว่ายน้ำเล็กๆ ไม่ได้เน้นใช้งานนะคะ บอกตามตรงสามารถขึ้นมาเทควิวสูดอากาศได้นะคะ มีสวนเล็กๆที่บนดาดฟ้าเช่นกันค่ะ
และเช่นเคยนะคะ เจ้าของท่านใดอยากฝากซื้อขายปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ ติดต่อน้ำพลอยมาได้เลยที่ ไลน์ at prophelpers ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่คู่ใจคุณค่ะ